สวัสดีค่ะโครเชต์นิดนะคะ วันนี้เราจะมาถักเสื้อลายต่อดอกนะคะ ซึ่งเริ่มต้นผังดอกก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกลีบนะคะ ดอกที่สำเร็จรูปก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการถักนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเริ่มถักเป็นโซ่หกก่อน เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้โซ่หกแล้วเราก็ปักวนมา ก็ขึ้นหลักเป็นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แล้วก็ลง ลงตรงรูตรงนี้ค่ะ ถักเป็นโซ่หลัก หลักไอ้ double crochet ไป ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นสิบสองหลักนะคะ เว้นช่วงระหว่าง หลักก็จะเป็นโซ่หนึ่ง สี่หลัก ห้าหลัก หกหลัก เจ็ดหลัก แปดหลัก เก้าหลัก สิบหลัก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหลักนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่ ช่วงระหว่างหลักเป็นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาจบ ตรงนี้งานก็ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะขึ้นกลีบดอก สิบสองกลีบเหมือนกันค่ะ เป็นโซ่สามขึ้นไป มาปักลงตรงนี้ double crochet อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยหมด ระหว่างกลีบดอกก็เป็นสี่โซ่สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำกลีบที่สองค่ะ สอง สาม double crochet สามหลักนะคะ แล้วก็ปลด หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ ตัด พอครบสิบสองดอกแล้วนะคะ แล้วก็มาจบงานตรงนี้ แล้วก็ ถักไปเป็นโซ่โซ่สี่อีกรอบหนึ่งค่ะ พอเราถักโซ่สี่ได้รอบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นหลัก เพื่อที่จะตั้งเป็นกลีบดอกเป็นหลักก็ตัวนี้จะใช้เป็นโซ่โซ่ โซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลง ลงรูเดิม อย่างนี้ค่ะ หลักตัวนี้ แล้วถักไปโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า สักถักโซ่ห้าสอง สองช่วง แล้วก็ขึ้นหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลง ลงรูเดิม ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถักโซ่ห้าไป สอง ห้า จะออกมาอย่างนี้ค่ะ ตัด พอเราเราเราได้หลักหกหลักแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นกลีบดอก กลีบดอกก็จะเป็น double โครเชต์ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระหว่าง ช่วงนี้ก็เป็นสาม แล้วก็อีกห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ แล้วถักโซ่ไปอีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ขึ้นกลีบใหม่ ห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ระหว่างกลีบดอก ห้าหลัก สาม สี่ ห้า ตัด ชิ้นงานก็ออกมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เริ่มนี่ต่อไป เสื้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ช่วงช่วงนี้ก็คือหน้าอกหกดอก หน้าอกอ่าสามสิบแปดหกดอก แล้วก็ช่วง ช่วงคอวี ช่วงคอวีก็จะเป็นตัดออกเป็นสี่กลีบนะคะ ช่วงนี้ ผังออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ผังช่วงบนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ช่วงบนตัวเสื้อ ช่วงแขนเนี่ยค่ะ ตรงนี้ดอกแรก ดอกที่สองจะเป็นห้ากลีบ ตรงนี้ก็จะเป็นครึ่ง ครึ่งวงกลม สอง สองดอก เสร็จแล้วผังลายต่อดอกของเสื้อตัวนี้ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ คือผังลายดอกนะคะ ภาพเป็นนี่นี่คือเป็นภาพเต็มๆ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะคะ โครเชต์นิดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ